สวัสดีคนไทยที่ไม่ออกจากบ้านกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับในเกม Roblox ใน map Murder 3 นะครับ ก็วันนี้นะครับ เราอาจจะมาเล่นฆาตกรกันนะครับ ก็ซึ่งผมเล่นไม่ค่อยเก่งหรอก ก็วันนี้นะครับเรา จะมาเล่นกับคนนี้อีกแล้ว โอ้ my god มันแค่ไวไล เป็นได้ก็แค่นั้น โอ้ my god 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 โอ้โห คนดู ทำไงดีอะ โอ้โห โอ้ my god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  อือหือ ไม่ทัน เดี๋ยวขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อยนะครับ ง่าย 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 นี่เกมดี นี่เกมดี ใช่เกมดีนี่ คนที่เกมดี โอ้เพิ่งเอาเท้าติด เพิ่งมาเล่นเองนั่นเนี่ย กระโดดไม่ได้นี่เกมดี เอาเพื่อน โอ้ยติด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 โอเค นี่เกมดีนี่ขอทุบไมค์แป๊บนึง โอ้ my god โอ้ my god แอบอยู่นี่แหละ โอ้ my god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  เฮ้ยระวัง แตก เติร์ดเติร์ด โอ้ my god โอ้ my god อะไรวางได้อีกอะ โอเค โอ้ my god โอ้ my god เพื่อนเราติดบ้าคำว่า โอ้ my god แล้ว เป็นฆาตกรนั่นไงว่าแล้ว โอกาสเยอะถึงขนาดนี้ จะปล่อยให้มันเสียเปล่าไม่ได้ ต้องการปรับอันนี้ก่อน เราก็จะทำแบบนี้ไง โอ้ my god โอ้ my god นี่เพื่อน เราเป็นคนดี เราเป็นคนดี ไอ้นี่ ตัวละครดูคุ้นๆนะ เปลี่ยนแมปไหน เปลี่ยนแมปไหม ยัง เล่นอีกแป๊บ เล่นอีกแป๊บ ฮะ เล่นอีกแป๊บ เฮ้ย เพื่อนเรามาด้านหลัง <laughs> ของฟรีของฟรี คุณผู้ชมครับ ผมจะเล่นอะไรเกรียนๆนะครับ ผมเห็นใครเดินผ่านมาใกล้ผมปุ๊บผมจะยิงเลยนะครับ นี่คือของเกรียนๆโอเค ผมคิดว่าไม่ต้องเล็งแล้ว แต่ นี่ winner นี่ มีเป็น winner มีเป็น winner นี่ มีเป็น winner นี่ ก็นะครับก็สำหรับวันนี้ยังไม่ทันจบคลิปเลย ผมขอไปยืนอ้า innocent เอาเวรกรรมแล้วไงไปทางไหนไปทางนี้ ไปทางนี้ไปทางนั้น เกมเขาทำออกมาดีนะ ได้ คืออะไร ไอ้นั่นเป็นฆาตกรเหรอ โอ้โห เดินตามหลังกันแบบนี้ รู้สึกระแวง หันหลังไปหนึ่งสเต็ป ยังไม่มีใคร กระโดดหันหลังปุ๊บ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  อาจจะอยู่ในนี้ก็ได้ เก็บเหรียญดีกว่า เก็บเหรียญ เก็บเหรียญ โอ้ my god โอ้ my god help me เกมดีนี่ เกมดี นี่เกมดี ตรงที่กระเป๋า มีสัตว์แค่ตัวเดียว ฮึบ เอาอะไรวางได้บ้าง ปืนก็วางได้อันนี้ อย่างนี้นี่เองสินะ พอจะเล่นไปแล้ว ตูเป็นฆาตกร เอ้า ไม่ใช่อีกก็พอ ผมรู้แล้วว่าใครเป็น ไอหัวเหลือง นั่นแหละว่าละ โหวตตึกก็มาปั๊บ เพราะว่าอะไรเหรอ เพราะว่าที่เกมดีนี่ คนนี้เป็น detective แน่นอน เราจะเชื่อใจเขานะ ระหว่างนั้นเรามาตั้งแคมป์กันเถอะ ไม่ครับ ว้าว Epic Game ว้าว ปืนตีลังกา ปืนกับหัวนั่นนะ เอาสระว่ายน้ำไม่มีน้ำ โอ้โห เอาตายต่อหน้าเลย นี่ ไม่มีคนเติมเลยใช่ปะ แต่รหัสเก่าเราเติม เพราะอะไรเหรอ กูเทพ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ได้เกี่ยวกับการเติมนะ เหยียบหัว เอ้ย ขอถ่ายรูปด้วยหน่อย ขอถ่ายรูปหน่อย ขอถ่ายรูปหน่อยนะ 3 2 1 ได้แล้ว เย่ ได้แล้ว ได้แล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจด้วยนะ เห็นเขายืนตรงกันเลย ว่าคนที่เป็นคือยู โอ้โห my god อ๋อเกมดีแอบในตู้ไม่ได้ นี่เกมดี มีปืนไหม ไม่ ไม่ ไม่ต้องมาพูดเถอะเรารู้แล้ว เราเป็นฆาตกรเราไปทำอะไรอะ เราไม่ฆ่านาย ฆ่ากันไม่น่าจะสนุกกว่านี้นะเออ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าก็อะไรล่ะ โอ้ it is so romantic นี่ถ่ายรูปปืน เพื่อนเดี๋ยวเราจะทำอะไรให้ดูนะ เด เดง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ เดี๋ยวก็ใกล้จะปิดคลิปแล้ว ปิดคลิป ปิดคลิป It is so romantic อ่ะ เดี๋ยวไปหาเพื่อนมาปิดคลิปกัน เอ้ย ไม่ได้ปิดคลิปแล้วมั้งจังหวะนี้ ไม่ได้ปิดคลิปแล้วมั้ง ไม่ได้ปิดคลิปแล้วมั้งจังหวะนี้ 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 เราไปไหนอะ อ้าวเฮ้ย มาปิดคลิป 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 มา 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 มาปิดคลิป มา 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 มาปิดคลิป มา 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 โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับ บาย ไม่อยู่แล้ว